คารวะท่านอาจารย์ที่เคารพค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมจิตอาสาและหมู่มิตรทุกท่านค่ะ ชื่อเมตตาโพธิสุทธิ์ค่ะ อายุ สี่สิบ ปีอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นนักศึกษาหลักสูตร หก เดือนและ เจ็ด ปีค่ะ แต่ว่ายังไม่ขอจบนะคะ <laughs> ยังอยากเรียนอยู่ อ่า เดี๋ยวรอบหน้าค่อยขอค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านเรื่องเรื่องโควิดอะค่ะ ก็คืออยู่อย่างไรให้รอดนะคะ แต่รอบนี้ไม่รอดค่ะ ตอนนี้เป็นผู้ป่วยโควิดอยู่อะค่ะ ก็เพิ่งติดตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงแรมแยกตัวออกมา ก่อนก่อนหน้าที่จะติดอะค่ะ ก็ได้ไปทำงาน ที่เป็นการหารายได้โดยใช้อบายมุข <laughs> ดึงเงินเข้ามา อ่า แต่ทางโลกอะค่ะ เขาจะเรียกว่าการกุศลค่ะ ก็ติดมาที่ห้องทำงานมีอยู่ สิบสอง คนติด เก้า ค่ะ เหลือแค่สามที่รอด ก็เมื่อติดโควิดก็ต้องทิ้งภาระงานภาระครอบครัวทุกอย่างแล้วแยกตัวออกมา ก็ได้มารักษาตัว หมอให้ยามายาสามอย่างค่ะ ยาแก้ไอยาแก้ปวด แล้วก็ยาลดน้ำมูก ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็ได้ใช้แต่ศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรม ก็คือสมุนไพรในตัวค่ะ ก็ ตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะค่ะ ตอนแรกก็จะมีไข้เจ็บคอ ตอนนี้ก็เหลือไออย่างเดียวค่ะ ไอไอไม่เยอะมาก ก็นอกจากที่มาแยกตัวอยู่แบบนี้ก็ได้พึ่งตนอีกอย่างหนึ่งคือพอดีมีประจำเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมอ่าผ้าอนามัยมา ทีนี้สั่งกับโรงแรมอ่ะ สั่งตอนเช้าเนี่ย เขาไม่ได้เอามาให้เลยอะค่ะ ก็จะประมาณสั่งเช้าได้เที่ยงอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเราจะทำยังไง ก็เลยนึกไปถึงสมัยรุ่นย่ารุ่นยายเราอะสมัยนั้นอะก็คงไม่มีอะเนาะ แล้วเขาก็ได้ยินว่าเขาใช้ผ้าถุงเก่าๆอะไรเงี้ยมาฉีกแล้วก็ใช้แทนอะไรเงี้ย ก็เลยมีผ้าขนหนูอยู่ เออเราใช้นั้นก็ได้ ช่วงระหว่างที่รอค่ะ ก็เลยได้ใช้ได้พึ่งตนอย่างหนึ่งก็ค่ะ แล้วก็จะมีตอนตอนที่เจ็บคอมากก็จะมีน้ำมันเขียวที่มันเหลือก้นขวดนะคะที่ปกติก็จะหยดแล้วก็ดื่มเนาะ แต่ว่ามันมันหยดไม่ได้แล้วก็เลยเอาจิ้มไว้แล้วก็ไปป้ายคอมันก็ช่วยบรรเทาอาการได้เยอะอยู่ค่ะ ก็อยู่ที่นี่มาห้าวันแล้วอาการดีขึ้นเยอะค่ะ ส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ๋อได้ใช้วิชาพึ่งตนนะคะได้รำลึกถึงภูมิปัญญานะคะเชิญพี่น้องค่ะ
ค่ะก็จริงๆเนี่ยถ้าเรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นอ่าจะมีรายการนะคะพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวทค่ะ ก็จะมีการแนะนำนะคะผ้าอนามัยทำเองนะคะ อันนี้ก็คือคุณเมตตานี่ก็คือไม่ได้ดูเลยหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ดูรายการนะคะแต่คิดได้เอง <laughs> ก็คือด้วยสถานการณ์บังคับนะคะก็คิดได้เองก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะเป็นผ้าอนามัยที่ ดีมากๆนะคะเป็นผ้าอนามัยที่ดีมากๆเพราะว่า เอ่อเป็นการพึ่งตนเรียบง่ายค่ะเพราะว่าบางทีเราก็จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่หาผ้าอนามัยไม่ได้ แล้วเราสามารถใช้ได้แล้วก็ซักได้โดยที่ไม่สร้างขยะให้กับโลกค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่ค้นพบวิธีพึ่งตนเรียบง่ายนะคะเอ่อ จริงๆเรามีรายการแนะนำนะคะพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวทมีครั้งหนึ่งที่มาแนะนำการทำผ้าอนามัยสุดท้ายแล้วก็ใช้ มีการ พี่น้องก็มาแนะนำกันหลายแบบนะคะนำผ้าขนหนูเก่ามานำผ้าที่ไม่ได้ใช้มาเย็บมาอะไรแล้วสรุปอ่ะก็คือพี่น้องอ่ะก็จะมาแบ่งปันการใช้ ผ้าขนหนูเป็นเป็นผ้าอนามัยที่ใช้ได้ง่ายและใช้ได้จริงแล้วทำความสะอาดง่ายที่สุดก็คือทำความสะอาดเหมือนเหมือนผ้าธรรมดาเลยแต่ถ้าเราไปทำไปเย็บเป็นเป็นรูปผ้าอนามัยนะคะเวลาที่เราซักตากเนี่ย มันก็จะมีอะไรต้องหาแบบต้องหาหลบด้วยนะคะเพราะว่ามันดูน่าเกลียดอะเราไปตากผ้าอนามัยอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าขนหนูเนี่ยค่ะ พับซ้อนกันดีๆเนี่ยค่ะพอเวลาเราใช้เสร็จเราก็มานำนำมาซักแล้วก็นำกลับไปใช้ได้อีกมีสองผืนเนี่ยค่ะแล้วก็ที่เขาโฆษณาว่าไม่ซึมเปื้อนเนี่ยค่ะผ้าขนหนูเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่ซึมเปื้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเพราะว่าได้ลองใช้มาแล้วถ้าเราสามารถอ่ามันมันใช้ได้จริงค่ะเพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะคะ ค่ะก็ร่วมใช้สิ่งของที่พึ่งตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
ได้นะคะแล้วก็พึ่งตัวเองได้ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนา
ค่ะ เรื่องของการเรียนรู้เช่นกันนะคะเนี่ยมีภูมิปัญญาเดิมอย่างอาเมตตาก็คิดถึง ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่เคยใช้มาแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้เนาะเราเรานึกออกอ่ะจึงนึกถึงคำว่าการที่เราได้เรียนรู้นะคะ ให้เขาผ่านเข้ามาซึมซับเข้ามาไว้ในสมองเราเนี่ยก่อนแล้วทีนี้ถ้ามีโอกาสเขาก็จะถูกดึงมาใช้ ถ้าวิบากดีมาเนี่ยส่วนที่เป็นคลังข้อมูลของเราเนี่ยจะถูกดึงมาใช้แต่ถ้าวิบากร้ายมามันก็นึกไม่ออกนะคะก็จะนึกไม่ออกเหมือนกันได้ชมรายการที่คุณกิ่งแก้วพูดนะคะ เรื่องของการทำผ้าอนามัยใช้เองพี่นิดหน่อยยังไม่เคยคิดเลยหมายถึงยังไม่มีไม่เคยคิดทำด้วยนะคะทีนี้ก็ได้ฟังพี่น้องมานำเสนอนะคะหลายท่านใช้ด้วยแล้วก็ มี ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะในความคิดเราเนี่ยคิดว่าเป็นนวัตกรรมเลยนะคะเพราะว่าวิถีปกติเราน่ะไปพึ่ง พึ่งอย่างอื่นที่มันต้อง ยุ่งยากขึ้นไปอีกที่เราทำเองไม่ได้นะคะขณะที่เราใช้ประยุกต์ใช้วัตถุที่มีอยู่ทำเองได้ก็เชิญชวนพี่น้องท่านใดสนใจอยากเรียนรู้ไปดูคลิปเก่านะคะเรามีคลิปเก่าให้ชมนะคะอยู่ในเว็บไซต์ morkeaw.net พี่น้องลองตามดูนะคะก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมประหยัดด้วยค่ะเพราะว่าไม่ต้องจ่ายเงินในแต่ละเดือน ที่จะต้องจ่ายเงินที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ยินดีกับอาเมตตานะคะที่
เป็น ขอเสริมนิดนึงค่ะ
เรื่องเรื่องหนึ่งก็คืออ่าเชิญค่ะ
คือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมเลยนะคะ เพราะว่าผ้าอนามัยเนี่ย กว่าเขาจะย่อยสลายใช้เวลานานมากเลย แต่ถ้าเราใช้ผ้าเนี่ย มันเอากลับมาใช้ซ้ำได้อีก แล้วอันถ้าเราไปซักเนี่ยมันก็เป็นสลายไปเป็นปุ๋ยอะไรตามธรรมชาติเลยเนี่ย เท่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ให้กำลังใจนะเป็นผู้ดูแลตนเองอยู่นะคะเป็นผู้ป่วยตอนนี้การเป็นผู้ป่วยเนี่ยของโควิดเนี่ยนะคะการเป็นผู้ป่วยโควิดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของใจไร้ทุกข์ใช่ไหมคะ การได้เท่ากับว่าได้ทดสอบบทเรียนนี้นะคะว่าอเมตตาก็อยู่ด้วยใจไร้ทุกข์ได้แล้วก็ดูแลแก้ไขไปตามเหตุปัจจัยนะคะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
พี่เอพี่เอจารินีได้เอาลิงก์เอาลิงก์ ยูทูป ของการทำผ้าอนามัยมาให้มาวางไว้ในแชทแล้วนะคะท่านที่สนใจก็สามารถ copy ลิงก์เอาไว้เก็บไว้ดูได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ยินดีกับคุณเมตตาด้วยเราจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนนี้เราอยู่ในสถานะ ตอนสถานการณ์นี้เราจะ รู้สึกหงุดหงิดและเราก็จะแบบว่าเออทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะคะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้เวลาที่เราเอ่อเกิดอาการแบบนี้เนี่ยเราจะทุกข์ใจเลยแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทุกข์แล้วนะคะเราสามารถพึ่งตนได้เรียบง่ายสไตล์พวทค่ะ